เดี๋ยวเราเปิดตัวน้องเจมส์อีกครั้งหนึ่งนะคะปรบมือดังๆต้อนรับน้องเจมส์จิรายุ เจมส์พร้อมแล้ว เจมส์รอเพลงอะเพลงมาเลยก็ได้นะ เจมส์พร้อมแล้วนะ
สวัสดีทุกคนครับผม มีใครคิดถึงผมบ้างครับ ชอบหัวใจตั้งแต่ครั้งแรกที่เราได้พบกัน อยากจะสานสัมพันธ์กับเธอต่อไปให้ยาวนาน อยากหยุดเวลาเอาไว้ตรงนี้หยุดประเดี๋ยวนี้ตอนที่เราจ้องตาเป็นมัน พร้อมกับส่งสัญญาณว่าฉันชอบเธอ แต่แล้วฝันนั้นก็สลายไปในพริบตา เมื่อมีคนหนึ่งเดินเข้ามา ขัดใจตัวเองที่มันชอบเธอ ไม่ให้ชอบเธอก็คงเป็นไปไม่ได้ก็ใจมันคิดไปไกลอยากที่จะดึงกลับแล้วจำเป็นต้องขัดใจตัวเอง ข่มตาลงแล้วหันหลังกลับ ปลอบใจว่าไม่เป็นไร คิดว่าเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆไป ฉันคิดว่าเธอนั้นมาเพียงคนเดียวเดินเพียงคนเดียว ไม่คิดว่ามีใครอยู่แล้ว สุดยอดเลยครับผม ขอบคุณนะครับทุกคนที่มาในวันนี้ แต่แล้วฝันก็สลายไปในพริบตา เมื่อมีคนหนึ่งเดินเข้ามาจับมือเธอแล้วเดินจากไป ไม่อยากจะขัดใจตัวเองที่มันชอบเธอ ไม่ให้ชอบเธอก็คงเป็นไปไม่ได้ก็ใจมันคิดไปไกลอยากที่จะดึงกลับแล้วจำเป็นต้องขัดใจตัวเอง เริ่มตาลงแล้วหันหลังกลับ ปลอบใจว่าไม่เป็นไร คิดว่าเป็นความสุขเล็กๆไม่อยากจะขัดใจตัวเองที่มันชอบเธอ ไม่ให้ชอบเธอก็คงเป็นไปไม่ได้ก็ใจมันคิดไปไกลอยากที่จะดึงกลับแล้วจำเป็นต้องขัดใจตัวเอง คมตาลงแล้วหันหลังกลับ ปลอบใจว่าไม่เป็นไร คิดว่าเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆไป ขอบคุณครับ ถ้าเกิดว่าอยากฟังอีกเพลงต้องขอเสียงกรี๊ดดังๆกันนิดนึงครับผม ถ้าเกิดว่าใครอยากให้เดินไปตรงไหนก็ช่วยส่งเสียงกรี๊ดผมจะไปทางนั้นเลย แต่คุณก็มองข้ามไปเขาคนนั้นก็บอกอารมณ์ดี แต่คุณก็บอกว่าไม่ใช่เขาคนนั้นหันมารออยู่ตอนเย็นคุณก็บอกพี่ชาย ยังชอบมาระบายบอกว่าคุณเหงาใจ บอกว่าถึงเธอตั้งนาน yeah อยากบอกอะไรหน่อยได้ไหม ว่าผู้ชายดีๆผู้ชายดีๆมีแฟนหมดแล้วคุณจะรออะไรผู้ชายรวยๆลูกคนรวยๆเขาก็มีคนสวยอย่างชิงมากมายมีที่รูปงดงามอย่างคุณและเป็นโสดเป็นหุ่นมันน่าเสียดายลองคบแค่ผู้ชายกลางกลางอย่างเจมได้ไหม นะ Oh, yeah. มาดาดาดา แล้วผมก็เป็นอีกคนที่เฝ้ารอพวกคุณมาตั้งนานหัวใจผมมันสั่นเมื่อได้ยินว่าคุณไม่มีใครสนใจ แล้วไอ้คนหน้าตาอย่างผมคุณไม่นับคุณไม่มองเลยวันนี้ก็ผู้ชาย มันเจ็บใจและอยากจะวิ่งร้องไห้จะไม่ตายคงไม่มีใครสน จากผู้ติดตามสถานการณ์ อยากบอกอะไรหน่อยได้ไหม ว่าผู้ชายดีๆผู้ชายดีๆมีแฟนหมดแล้วคุณจะรออะไรผู้ชายรวยๆลูกคนรวยๆเขาก็มีคนสวยอย่างฉันมากมายผู้หญิงที่รูปงดงามอย่างคุณและเป็นโสดกันมันน่าเสียดายลองคบแค่ผู้ชายกลางกลาง Yeah. Oh, oh, oh. ผู้ชายดีๆผู้ชายดีๆมีแฟนหมดแล้วคุณจะรออะไรผู้ชายรวยๆลูกคนรวยๆเขาก็มีคนสวยอย่างฉันมากมายผู้หญิงที่รูปงดงามอย่างคุณและเป็นโสดกันมันน่าเสียดายลองคบแค่ผู้ชายกลางกลางแล้วก็ผู้ชายดีๆผู้ชายดีๆมีแฟนหมดแล้วคุณจะรออะไรผู้ชายรวยๆลูกคนรวยๆเขาก็มีคนสวยอย่างฉันมากมายผู้หญิงที่รูปงดงามอย่างคุณและเป็นโสดกันมันน่าเสียดายลองคบแค่ผู้ชายกลางกลางลองคบแค่ผู้ชายกลางกลาง Oh, yeah. ขอบคุณมากครับ
ปรบมือดังๆให้เจมส์จิ
สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนอย่างเป็นทางการอีกรอบหนึงครับ
และแน่นอนเจมส์จิจะต้องมารับญาติของแม่เขาค่ะ ดิฉันไม่
อีกแล้วเหรอครับ โทษครับโทษครับโทษครับ สวัสดีครับผม
แต่ นี่มันเพลงเลิกกันนี่นาพี่เจมส์จ๋า
ครับ
จะบอกว่าวันนี้หล่อมาก
อุ้ยเหรอครับ
และผอมลงเยอะมาก
อ๋อใช่ครับผม
ทำงานหนักเหรอคะ
ก็นิดหน่อยครับ
ไม่เป็นไรทำงานให้น้อยลงเดี๋ยวจะทำงานมากขึ้นเพื่อดูแลเจมส์เอง
โอ้ ไม่เป็นไรครับผม ผมมีคนดูแลเยอะแยะอยู่แล้ว
ในเมื่อคนดูแลเยอะแล้วก็ไม่ยุ่งมากให้พี่เจมส์ทักทายเพราะต้องบอกว่า
ครับ
80% มาจากกรุงเทพไม่น่าเชื่อ 20% เป็นคนพื้นที่อยู่ที่ระยองทักทายทุกคนนิดนึงค่ะ
อุ้ยเดี๋ยวเขาน้อยใจมีใครที่อยู่ที่ระยองบ้างครับผม นี่
โยโย่
มีใครอยู่ที่มาจากกรุงเทพบ้างครับ โอ้โห ครับ
เชื่อ
ไม่เป็นไรครับผมก็สวัสดีนะครับผมทุกๆคนเลยนะครับที่มาวันนี้ครับผม
ค่ะ ใช่แล้วมารอดูใครเหรอ คุ้มค่ากับการรอไหมล่ะ แต่อันเนี้ยแค่เสี้ยวเดียวนะ กิจกรรมยังเยอะกว่านี้แน่นอน
เอากิจกรรมแน่นครับ
ถูกต้อง พี่เจมส์อย่างที่บอกว่าตอนนี้คิวคุณแน่นมากทำงานเยอะมาก
ครับ
อัปเดตหน่อยได้ไหมทำอะไรอยู่บ้าง
ตอนนี้ที่หนักๆเลยก็มีละครครับเราก็ถ่ายละครสองเรื่องมีหนึ่งดาวฟ้าเดียวแล้วก็เกมเสน่หาก็ทั้งสองเรื่องก็เร่งๆเพื่อจะได้ดูกันเร็วๆนี้ครับ
นอกจากผลงานละครมีอะไรอีกไหมคะ
ตอนนี้นะครับก็ ใกล้จะมีครับผมก็เป็นโชว์โชว์หนึ่งเป็นโชว์พิเศษครับก็อยากให้ติดตามกัน
จริงเหรอ รู้ไหมอ่ะ พี่แฟนคลับรู้ป่ะ โชว์อะไร
ไม่บอก
อะไรนะ
ไม่บอก
อ๋อ พี่เจมส์บอกไม่บอกแต่คุณพี่เฉลยมาหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ
เปล่า <laughs> คือผมไม่ได้บอกคือเขาบอกเขาไม่บอก
เขาไม่บอกเขาไม่บอก
หรือผมไม่บอกก็ไม่รู้
ต้องรอติดตามถ้าเป็นแฟนคลับของพี่เจมส์รู้ดีอยู่แล้วแน่นอนนะคะ
ครับ
และที่สำคัญวันนี้ไลฟ์สไตล์การแต่งตัวของคุณมันดูชิลแต่มันดูเท่ มันดูมีอะไร และได้ข่าวว่ารองเท้าที่ใส่มาก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน
ครับผม
ให้พี่เจมส์บอกหน่อยความพิเศษเป็นยังไงบ้าง
รองเท้านี้เรียกว่าไม่ธรรมดาครับผมเพราะว่าเราผลิตมาพิเศษครับผมใน
เพราะ
มีนี่ถ้าเกิดดูข้างหลังนะครับมีเลขด้วย24
ขอดูหน่อยค่ะ
ไม่ต้องก้มขนาดนั้น
อะไรที่จะใกล้เขาแม้แต่เท้าเขา
เราให้คนอื่นเขาดูไหมเนี่ยโอ้โห
อ๋อเหรอ นี่ไง
ครับ
24
ครับผม
แปลว่า
ก็ปีนี้นะครับผมก็อายุครบ24 ปีพอดีแล้วก็นี่เลยครับผมถ้าเกิดจำกันได้นี่คือโลโก้โอ้เขาเห็นไหมเนี่ยอันนี้คือโลโก้อะไรครับ
จริงเหรอ นี่
นี่
อะไรนะ
Monkey King
อ๋อ
ครับ
แปลว่ามันจะต้องเป็นรุ่น Limited Edition และต้องเป็น Pre-order เท่านั้น
ใช่ครับผม
ใช่ใช่ป่ะ
ใช่ครับ ไม่มีอะไรครับ แต่ว่ารับรองว่าสุดยอดจริงๆครับเพราะว่าอันนี้เนี่ยเอามาให้แบบว่าทุกคนได้เห็นกันแล้วแบบว่า
ไม่ธรรมดาแน่นอน เรียกน้ำจิ้มก่อน
เรียกน้ำจิ้มโอ้โหมวนท้องมากให้เห็นไหมครับมันดีมากๆแล้วก็มีแบบ
ใช่แล้ว ห้องน้ำอยู่ตรงนี้
ไม่เป็นไร
<laughs> ถ่ายท้องก่อนก็ได้
โอ้โห ครับ
มวนมากเพราะฉะนั้นเดี๋ยวอันนี้ฝากไว้
<laughs> มวนมาก
ถ้าคุณอยากจะรู้ว่า
ครับ
จะเจอกับ pre-order รุ่นที่พี่เจมส์ใส่อยู่เป็นยังไงบ้าง
คู่นี้เป็นสีหนึ่งนะครับแต่ว่ามีทั้งหมด6สีแต่ว่ามันพิเศษจริงๆเดี๋ยวต้องติดตามครับ
เหรอ จริงป่ะ ต้องติดตามต้องติดตาม
ต้องติดตามจริงๆอันนี้
แต่ปกติถ้าคุณไม่ได้แบบว่าใส่รองเท้าผ้าใบแบบนี้ แต่งตัวลุคประมาณนี้ คุณแต่งตัวประมาณไหนไลฟ์สไตล์ส่วนตัว แบบไม่ออกงานนะ
ก็ประมาณนี้แหละครับ
อ๋อเหรอเป็นผู้ชายที่แค่เสื้อยืดและกางเกงหนึ่งตัวแล้วหล่อมาก
ใช่
คุณลองจินตนาการคนที่บ้านของคุณแต่งอย่างนี้สิคะ
เขาก็หล่อ
โอ้แม่เจ้า
หล่อไหมครับแล้วคนที่บ้านแต่งตัวหล่อไหมครับ
หล่อ สามีมีแล้วแต่ไม่จำกัดรับเพิ่มได้ ถ้าเจมส์สนใจ
เราไปเรื่องงานต่อดีกว่าครับ
นี่ตื่นเต้นหรือว่าใกล้เสียชีวิตมือเย็นมากเลยค่ะ
อ๋อช่วงนี้กินน้ำเย็นเยอะครับ
คุณไม่รู้ถึงการดีดมือของเขาเมื่อกี้คือสะบัดออกนะคะ นี่คือสะบัดออกนิดเดียวคือรังเกียจแล้วนะคะ เอาล่ะ เพราะฉะนั้นเรารู้แล้วทั้งผลงานทั้งไลฟ์สไตล์การแต่งตัวของพี่เจมส์เราอย่าเสียเวลาล่ำไรเพราะช่วงเวลานี้หลายคนอยากขึ้นมาเล่นเกมกับพี่เจมส์มากๆเลย
ครับ อืม ครับผม อ๋อ
มากๆเลยฉละ
ได้ครับ
ได้ <laughs> คุณมีอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่มีครับผม
ไม่มีนะคะ
เราก็รอที่เล่นเกมเพราะว่าทุกๆครั้งที่เราไปกับเบาจิเนี่ยก็จะมีเกมที่สนุกสนุก
ง่าย
มาก
แจกเยอะ
มาก
ใช่
ใช่
เดี๋ยวรอบนี้จะขออนุญาตโชว์ก่อนได้ไหมคะว่าเราจะแจกอะไร
อุ๊ย
ผู้ชายคนนี้ค่ะ
เฮ้ย
จะไปปฏิบัติพัดวีคุณ
ไม่ใช่ ไม่เกี่ยวกับเขาเลย เรานี่ครับครับ
<laughs> คู่ นี้เป็นบาวจิเขียนว่า
running ครับ
running นั่นเหมาะสำหรับคนที่ชอบแบบออกกำลังกาย
ครับ ไลฟ์สไตล์ที่ต้องออกกำลังกายกันนิดนึงนะครับผม
ถูกต้อง ในรุ่น อ่านด้วยกันคล้ายๆตัดเค้กแต่งงานนะคะ ตายาว DPW 260
620โอ้ เอาเป็นว่า
อ่ะรุ่นนี้จะแจกให้
ครับผม
แต่เราจะต้องเล่นเกม
เล่นยังไงดี
เบาจิกล้าท้าลองใส่ได้ให้ไปเลยค่ะ
อ่า
โอ้โหมันง่ายแสนง่ายมากนั่นแปลว่าวันนี้พี่เจมส์จะมาตามหาซินเดอเรลล่านะคะ
ครับ
ถ้าคุณรู้ตัวว่าเป็นผู้หญิง หน้าตาดี มีบิลใบเสร็จซื้อรองเท้าจากบาวจิยอดเท่าไหร่ก็ได้ หนูขอ 5 คน ขึ้นมาลุ้นกับเกมนี้แล้วคุณได้รองเท้าคู่นี้ไปแน่นอนอ่ะมา